บกไอสัตว์ ประเทศกูไม่ยอมหรอกทหารเขาจะรบกับมึงอ่ะแล้วทวงคืนเขาพระวิหารคืนมาไอฮุนเซนหัวควยพ่อมึงตายไอสัตว์ไอเหี้ย ไอสัตว์ไอฮุนเกนไอหัวควยไอฮุนเซนไอสัตว์ มึงเหี้ยมากไอสัตว์ฮุนเซนหัวควยไอเจ็ดแม่พ่อมึงตายไอสัตว์ มึงเหี้ย มึงคะแนนตกตามประชาชนเขาไม่พอใจชาวเขมรเนี่ยเพราะว่าไม่มีจะแดก นักลงทุนหนีหมดเจ๊งหมดกู้เงินก็ไม่มีใครให้มึงกู้ไอสัตว์จีนยังไม่ให้มึงกู้เลยมึงก็เลยแบบว่าลูกชายมึงก็บริหารประเทศไม่เก่ง มึงก็เลยแบบจะเอาไทยเนี่ยไปเครื่องมือไปปลุกระดมให้คนเขมรโง่ๆประชาชนของมึงอะเชื่อมึงอะปลุกระดมไอ้สัตว์ไอ้วุ้นเส้นหัวคุ้ยพ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยกูขอสาปแช่งมึงขอให้มึงตายในดงระเบิดไอ้สัตว์ ปลุก